สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนในพื้นดวงชะตาของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของเจ็ดดาบ เป็นไพ่แห่งการปกปิดความลับ การพูดไม่จริง การทำลับหลัง มีคนที่ปกปิด มีคนที่ซ่อนเร้น มีคนที่นินทาเราหรือการที่ในตอนเนี้ยเราอาจจะรู้ถึงทุกๆเรื่องของคนที่ทำผิดไว้กับเราในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ควีนออฟคัพราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า ถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ที่มีจิตใจที่ดี กับคนที่อยู่รอบๆข้างของคุณ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ห่วงใยและดูแลความรักรอบๆตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมา ในความรู้สึกไม่ได้ สิ่งที่แตกหักพังไป ในสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงกับการกระทำของเขาในวันนี้ สิ่งที่จบกันไป หรือในวันที่เราตัดจบมีคนที่กำลังความรู้สึกกำลังพังในตอนนี้ของเขานะ มีไพ่พลังงานการที่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ มีบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญคือพลังงานไพ่การที่เรากลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมาสนใจในเรื่องตัวของเราเอง การกลับมามีความมั่นคง การกลับมากอดกับความรักและความอบอุ่นที่มีให้กับตัวของเรา อดีตที่ผ่านมาในวันหนึ่งที่เขาไม่เคยสนใจในวันหนึ่งที่เขาไม่เคยแคร์เรา จะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายโอกาสเสียดายจังหวะ เสียดายเวลาที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้น มีพลังงานไพ่ King of Coin เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงิน หรือคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินหรือการที่คุณดูแลครอบครัวความเป็นผู้นำในตัวของคุณนะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่รักใครยากถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งคุณพร้อมที่จะทุ่มเทคุณพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะห่วงใยกับคนที่คุณรักมีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่เรามอบหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่งในตอนเนี้ยเราอยากได้รับกับความจริงใจความชัดเจนความรักที่มอบไปแล้วอยากได้รับกับความรักที่เอาใจใส่ในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งไม่เห็นค่าในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งไม่สนใจเราอาจจะสุดที่จะลังสุดที่จะยื้อสุดที่จะปล่อยมือออกมาในตอนนี้ของเราแต่ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมือมีคนที่จะกลับเข้ามายื้อในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณค่าดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานให้ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับปัญหาคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ตัวของคุณเองนะในตอนนี้ในเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งในตอนนี้แต่ในจิตใจของคุณยังมีความอ่อนโยนและมีความรักที่จะมอบให้ใครในหัวใจของคุณนะมีไพ่แห่งการที่เรามองไปข้างหน้าในวันหนึ่งที่เราเดินหน้าของเราการที่ Knight of Wands การต่างกันโดยระยะทางมีคนที่ห่างไกลกันหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นในสิ่งดีๆในวันที่อยู่ไกลกับเห็นคุณค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วในวันเวลาที่เราห่างไกลกันในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยาก take action คุณก่อนหรือมีคนที่อยากทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เป็นการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการเกื้อกูลมีพลังงานไพ่ของผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนในพื้นดวงชะตาของคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องการเงินด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในการที่เราทำความเข้าใจการมองโลกในทั้งสองด้านมีทั้งความจริงและความไม่จริงมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังความพลัดพรากคุณจะอยู่กับความเป็นจริงในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะในวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงในยามค่ำคืนความรู้สึกใหม่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในตัวของเราเองนะการลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมันมีอะไรที่มีสิ่งใหม่ๆให้เราต้องเรียนรู้ให้เราต้องก้าวเผชิญไปข้างหน้าในตัวของเราเองในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับความคุ้มค่าที่เป็นตัวของคุณเองแล้วนะมีพลังงานไพ่ใน พลังงานของไพ่ในความรู้สึกที่เข้มแข็งในความรู้สึกที่อดทนในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่ไม่ไม่เสียใจแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาหรือการกลับมาปลอบประโลมแห่งความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีคนที่ได้รับกรรมหรือการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วมีไพ่ของเจ็ดดาบเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โกหกไปเรื่อย เป็นไพ่แห่งการที่โกหกแล้วไม่มีใครที่เชื่อใจในสิ่งที่เขาเคยโกหกเคยพูดไม่จริงนะเป็นไพ่แห่งการที่ใครที่ปิดบังหรือใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยในตอนนี้หรือในตอนนี้เขากำลังแก้ไขกับปัญหาที่เป็นฝ่ายที่เขากำลังแก้ไขกับปัญหาที่เขาก่อปัญหาขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะไปเป็นพลังงานการที่มีความรู้สึกที่พังหรือไปทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแต่ใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขา มันเหมือนกับการที่เขาทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่ามีไพ่ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎ มีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นไพ่แห่งการที่ในวันเนี้ยในวันที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าในวันที่เราไม่มองย้อนกลับไปอดีตที่ผ่านมาในวันที่เราเดินหน้าด้วยตัวของเราเองนะเป็นไพ่ของความทุ่มเทความมั่นใจคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำสร้างเรื่องราวและสตอรี่และไลฟ์สไตล์ในตัวคุณเองนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไรนะระหว่างคุณกับเขานะอ่ะ มีไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกกันไปการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือเป็นฝ่ายคุณที่บล็อกเขาหรือเป็นฝ่ายเขาที่บล็อกคุณตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปกป้องคนที่รักกันจริงเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่รักเขาจะรู้ใจของคนที่เขารักว่าเขาไม่ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาเหมือนเขารู้ใจคุณอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจต่างสิ่งที่เข้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่โอเคไปแล้วไปแล้วไปเจอคนที่ ไม่ชัดเจนกับเขาหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรักที่เขาไปแล้วมันเหมือนไปจับได้หรือเขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีคนอื่นอยู่แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ชัดเจนนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญคือความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีทรัพย์สินเงินทองร่วมกันหรือเขาอยากกลับมาเป็นอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเคยคุยเรื่องอนาคตเคยวางแบบแผนเคยจัดระเบียบแบบแผนให้กับอนาคตในเรื่องความรักของคุณนะมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นนะเป็นไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่กังวลใจ มีคนที่รู้ในจิตใจลึกๆของเขาแล้วว่าเขามีแต่คุณในตอนนี้ มันเหมือนกับการที่เขาหงุดหงิดมากในวันที่ไม่ได้พบเจอคุณ แล้วเขาอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่อยากจะคุยกับคุณ คุณเป็นคนที่รับฟังเขาในทุกๆเรื่อง คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจเขา ให้เขามีชีวิตสู้ต่อไป ให้เขามีชีวิตก้าวต่อไป ในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาพูดคุยหรือการปรับความเข้าใจ หรือในตอนเนี้ยเขากำลังที่กำลังเคลียร์เรื่องมือที่สามอยู่นะ มีพลังงานไพ่เด็กถือไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือการที่มีคนห่างกันโดยระยะทางหรือต่างถิ่นแดนไกล ทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles มีไพ่ของเดวิด The Hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้มันเหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจมากมายที่เขายังไม่ได้ทำให้คุณเขายังไม่ได้ดูแลคุณเขาในความรักที่คุณเคยมอบให้เขาเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุดเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่แคร์เขาที่สุดในวันที่พบในวันที่เจอในวันที่จากในวันที่ลาเขารู้แล้วว่าการพากรักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรในวันเวลาที่พัดพากในวันเวลาที่ภาคแห่งความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะเขารู้แล้วว่าความทุกข์ความทรมานและความโดดเดี่ยวในเส้นทางเดินอันอีกยาวไกลและอันเหน็บหนาวเท่าไหร่หรือต่างฝ่ายต่างเดินคนละเส้นทางเดินแห่งการแห่งความเหน็บหนาวและหนาวเหน็บในตอนนี้เขาอยากพบเจอกับคนที่เคยกุมมือและจับมือเคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งการเฝ้ารอการรอคอยมีคนที่รอคอยโอกาสมีคนที่รอคอยจังหวะที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนกับการที่ให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมันมีความรู้สึกที่ยังห่วงคุณอยู่หรือการที่เขายังแคร์คุณอยู่ในตอนนี้นะในปัญหากับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่การที่ไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเรานะในในเรื่องความรักก็เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้จบลงในวันที่เรารักกันในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาคือการใช้ชีวิตคู่คือการร่วมกระทำร่วมกันนะมันเป็นพลังงานการที่คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันกันในวันเวลาเดียวกันหรือการที่เขาอยากวนกลับมามีประสบการณ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มีคนที่พยายามกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เห็นโอกาสที่ดีที่สุดนะเป็นไพ่ของการที่โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าหรือในวันเนี้ยมีคนที่เสียดายสิ่งที่คุณมอบให้ในวันนั้นก็คือหัวใจของคุณหัวใจดวงนั้นที่เขาไม่เคยแคร์ในวันนั้นเขากลับมาเห็นค่าในวันนี้เขาอยากขอโทษขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณจะถามกับหัวใจและความรู้สึกของตัวเราเองว่าเรายังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณกลับมาในชีวิตของเราอีกหรือเปล่าคนที่เคยทำให้ผิดหวังคนที่เคยทำให้เสียใจ คนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวงคนที่ไม่ได้จริงใจกับเราในวันนั้นในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดได้เป็นฝ่ายเขาที่ตื่นรู้ว่าใครคือในหัวใจของคุณเขายอมพ่ายแพ้กับหัวใจของคุณหัวใจที่ผูกพันหัวใจที่ผูกมัดสิงโตที่มาสยบคุณนะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะหรือการที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือการที่ยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปมีคนที่จะมายอมรับผิดกับสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะยอมรับผิดกับสิ่งที่เขาไม่เคยแคร์กับคุณในวันนั้นหรือเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจในวันนั้นเขาอยากกลับมาขอโทษในวันนี้นะมีพลังงานไพ่ Judgment ไพ่ไพ่ของ Judgment เนี่ยถ้ามีไพ่ของ Judgment ขึ้นมาเนี่ยให้ตัดกันเท่าไหร่ก็ต้องกลับมาพบมาเจอกันอยู่ดีเพราะสิ่งต่างๆยังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาคนที่หมดกรรมหมดการกระทำต่อกันก็ต้องหลุดพ้นก็ต้องเริ่มใหม่คนที่ยังมีพันธะคนที่ยังมีความผูกพันต่อกันก็ต้องมาชดใช้กรรมร่วมกันนะเป็นไพ่แห่งการที่ได้มากระทำร่วมกันและมีการกระทำร่วมกันในตอนนี้เขายังตัดคุณไม่ขาดเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงวันที่คุ้นเคยคนใหม่กลับมาเป็นคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ คนเดิมที่คุ้นเคยนะมีไพ่ของการที่สิบถ้วยสิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบครัวหรือในตอนนี้เขาอยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณมากก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปการมองตาความรู้ใจถ้วยแห่งความรู้สึกกัลยาณมิตรคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยกับความรู้สึกที่มันพลัดพรากแห่งความรักไปแล้วนะ Judgment นี่คือการที่ มีไพ่ของการที่พรหมลิขิตบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่สัญญาร่วมอธิษฐานคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะหรือการที่เขากลับมาวิงวอนอ้อนวอนขอร้องคืนดีกับคุณนะครับ แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณจะ ให้เขากลับมาอยู่ในวันเวลาหรือการที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในชะตากรรมและเส้นทางเดินในเรื่องความรักของคุณนะอะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับว่าในปัจจุบันในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ของเขาเป็นเช่นไรนะขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่ Queen of Swords หรือเขาไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขากลัวคุณไม่อภัยกลัวที่จะเสียฟอร์มกลัวที่เหมือนคุณปัดไปในวันที่เขามาขอโอกาสแล้วคุณไม่ให้โอกาสกับเขานะในตอนนี้เขากลัวคุณมากกลัวที่จะไม่ให้โอกาสกลัวที่ไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อีกใจหนึ่งก็ยังรักอีกใจหนึ่งก็ยังผูกพันอีกใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกนะหรือคนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันในตอนเนี้ยคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลหรือการที่คุณกับเขาได้กลับเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน ที่ยังตัดกันไม่ขาดสายน้ำที่มันไหลไปก็ไม่มีวันหวนคืนสายน้ำก็ไม่มีวันที่ตัดขาดได้นะมันเหมือนกับความรู้สึกก็เหมือนกันนะความรู้สึกที่ยังรักความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังเป็นคู่กันอยู่มันเหมือนกับการที่คุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาหรือในตอนนี้เขาอาจจะไปรับกรรมของเขาก่อนนะกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำในตอนนี้มีคนที่กำลังทนทุกข์มีคนที่กำลัง เศร้าเสียใจนะในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่จากกันในวันที่เดินหันหลังให้แก่กันนะอันนี้เป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์แสงตะเกียงแห่งความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาตกผลึกในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาหรือในตอนนี้เขากลับมาเห็นในจิตใจใต้สำนึกในที่แท้จริงของเขาแล้วว่าใครคือคนที่เขาหวงแหนที่สุดในตอนนี้นะ The Sun อยากกลับมามีความอบอุ่นอยากกลับมามีเป้าหมายเป็นพลังงานไพ่คนที่อยากกลับมาเห็นรอยยิ้มที่อบอุ่นแววตาที่สดใสแววตาที่คุ้นเคยต่อกันนะมีพลังงานไพ่สองไม้เท้ามีไพ่พลังงานไพ่เด็กถือเหรียญมีไพ่ของจัตติกนะครับเป็นพลังงานไพ่ชาวตุลลัคนาตุล กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพัน คำผูกมัดมีไพ่แห่งการที่เขาอาจจะคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยทำผิดสัญญาไปตอนนี้เขาอาจจะตกอยู่ในความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับคำสัญญาที่ในวันนั้นที่ให้ไปแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้นะมันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมามีความผูกพันเขาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ในปัจจุบันอดีตมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เขาจะทำวันนี้ที่ได้พบเจอกับคุณให้ดีที่สุดให้สมกับคุณที่เป็นคนที่รักเขามากที่สุดเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณว่าเขารักคุณว่าเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณในตอนนี้นะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับอ่ะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ของ The Moon นะ The Moon ความโหยหาความคิดถึง ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือเขาหาอาจจะแหงนมองไปบนท้องฟ้าในค่ำคืน หรือเขาฝากเดือนและดาวฝากความคิดถึงมาหาคุณนะ เป็นไพ่ของความที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ห้าเหรียญ ในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าว ในวันที่เราก้าวเดินไปอีกก้าวหนึ่งแล้วเราหยุดเดินตามเขาในวันนั้น เขาหันกลับมามองในวันนี้ เขาขาดคนที่เคยผูกพัน เขาขาดคนที่เคยพูดคุยได้ทุกเรื่อง คนที่เคยสู้ด้วยกัน คนที่ทำด้วยกัน คนที่สร้างอนาคตกันละกันนะ มีพลังงานไพ่หกเหรียญเป็นไพ่แห่งการฝ่าฟัน ความใจร้อน ตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฟาร์มที่ร้อนหล่นร้อนใจ อยากพบเจอ อยากเคลียร์กับคุณ อยากเคลียร์ใจ ในวันเวลาที่มันรวดเร็วนะ อยากทำอะไร อยากเคลียร์อะไร อยากพูดอะไร พูดในสิ่งที่เราหวัง พูดในสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ทุกคนมีความรู้สึก ทุกคนมีความรัก ทุกคนมีความผูกพัน มีไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่เขาไม่แคร์เรา หรือในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่ไม่แคร์เขา เป็นฝ่ายเขาที่จะรู้สึกถึงความผิดที่เขาทำไว้ เป็นไพ่ของความปกปิดกับความรู้สึก ในตอนเนี้ยในภายนอกเขาอาจจะดูสดใสร่าเริงแจ่มใส แต่ภายในของเขามีแต่ปัญหาทุกเรื่องราวในความคิด ในตอนนี้ของเขามีไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้น ความเอาใจใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องการอยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะดูรูปคุณที่เคยถ่ายร่วมกัน หรือเขากำลังที่เหมือนเขารู้ในทุกๆเรื่องของคุณในตอนนี้นะ คุณอาจจะ รู้ในหัวใจของเขา ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย การกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีโอกาสที่เริ่มต้นได้ใหม่ได้เสมอนะ กับความรู้สึกที่รักกัน การปรับความเข้าใจ การเคลียร์ใจกัน คำมั่นสัญญาและคำผูกพัน การเชื่อเน้นมั่นในคำสัญญากันและกันนะ เป็นไพ่ของ Eight of Cups คือการที่กลับมาเติมเต็มในหัวใจ ถ้วยที่เพเปี่ยมล้น คือหัวใจของคุณในดวงนั้นที่เขาขาดหายไปในความรู้สึก Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง อดีตที่ผ่านไปแล้วก็ย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอนะ ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยคุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบัน มีทั้งการวางแบบแผนในอนาคตข้างหน้าของคุณกับอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาจะทำเป็นบทเรียนที่เราจะไม่ไปผิดอีก จะไม่ซ้ำอีก ในสิ่งที่พลาดไปทุกคนมีการผิด ทุกคนมีการพลาด ทุกคนมีการพลั้งไป แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เรากลับมารักตัวเองในวันหนึ่งที่เราแคร์ตัวเองในวันหนึ่งที่เรารักตัวเองมากขึ้นในตอนเนี้ยจะมีคนที่กำลังเสียใจ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่อง คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีหน้าที่การงานที่เติบโต คุณดูมีความมั่นใจในตัวของคุณเอง เตอนนี้เขาอาจจะอยากกลับมาเป็นอนาคตอยากกลับมาเป็นความหวังแต่คุณจะดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วพูดคำว่าเขาขอโทษคุณนะในตอนเนี้ยแล้วคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาอีกหรือเปล่าหรือคุณอาจจะลองใจเขาไปก่อนก็ได้นะแต่ใน Judgment เนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับการที่เขาได้รับกรรมที่เขาทำไว้แล้วคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดคนที่ไม่จริงในวันนั้นกำลังทุกข์ใจหนักมากในวันนี้นะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำนะครับ Eight of Cups นะ Eight of Cups คือพลังงานไพ่ การที่ทุกคนมีความรู้สึกนะการเริ่มต้นในจิตใจของเราการกลับมาเห็นในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราความสุขก็คือตัวของเราเองนะการที่เรารักตัวเองการที่เรากลับมาเห็นค่าในตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณค่าในของทุกคนมีนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้านะห้าไม้เท้าคือพลังงานไพ่ความขัดแย้งความไม่เข้าใจการไม่ลงรอยหรือการงัดข้อกันหรือการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงให้กันในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิด Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคู่กับราชานะครับเป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามาคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันในความรักที่เหมือนกับการที่เรามีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลนะมีไพ่แห่งการปิดกั้นการลังเลการตัดสินใจการรักพี่เสียดายน้องหรือการลังเลในตอนนี้ของเขาว่าคุณน่ะยังเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเปล่าหรือเขาอาจจะกลัวคุณไม่ให้อภัยเพราะกับสิ่งที่เขาทำผิดมามากมายเหลือเกินในตอนนั้นนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอการเฝ้ามองการบ่มเพาะกับความรู้สึกการกลับเข้ามาอีกอ่ะคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนคุณอาจจะเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนเคยทำเพื่อเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเรานิ่งเพื่อดูถึงสถานการณ์ว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหนนะมีพลังงานไพ่ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว Six of Cups หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะมีไพ่พลังงานไพ่ Two of Cups The Temperance ความผูกพันมีไพ่พลังงานไพ่ King of Cups ราชาถือถ้วยเป็นไพ่แห่งการกลับมาเอาใจใส่การดูแลการ take care พลังงานพ่อบ้านแม่บ้าน พ่อบ้านได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเป็นคนที่เอาใจเก่งในตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่มาทำเพื่อคุณนะ Wheel of Fortune นะโชคชะตาวันเวลาเดินหน้ามีคนที่อยากร่วมใช้วันเวลามีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากเล่าเรื่องราวทุก story ทุกไลฟ์สไตล์ที่มีคุณกับเขาเป็นคู่กันในทุกเส้นทางเดินในทุกก้าวเดินในตอนนี้มีคนที่อยากอยู่ใน วันที่เป็นของคุณนะเขาอยากเดินในวันที่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากพบเจอคุณนะในตอนเนี้ยเขาอาจจะเห็นค่าแล้วว่าใครคือคนที่แคร์เขาที่สุดในตอนนี้นะมีไพ่การเดินหน้า Wheel of Fortune การเวลาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาใช้วันเวลาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางเดินที่มีคุณในวันนี้นะอ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ